มาแล้วจ้า มาถึงที่พักแล้วจ้ะ ที่พักใหม่ อยู่ชั้น 2 จ้ะ ห้องเพิ่นก็สะอาดสะอ้านดีจ้ะ ห้องใหญ่ห้องกว้างดี จองห้องพักห้องน้อยกว่านี้มาจ้ะ เพิ่นก็เอาห้องใหญ่ให้จ้ะ เจ้าของที่พักเพิ่นก็ใจดีใจดี พุ้นนะ ต้อนรับด้วยไวน์แดงแล้วก็ขนมหวานจ้ะ ส่วนมากประเทศนี้เพิ่นก็สิเป็นอัน welcome drink เพิ่นเนาะ ส่วนมากก็สิเป็นไวน์ บ่ไวน์ขาวก็ไวน์แดงจ้ะ ประเทศนี้เพิ่นก็ขึ้นชื่อเรื่องไวน์เนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะบรรยากาศห้องพัก ข้าวของยายจิ๋วก็หลายหลายจ้ะ ขนมาว่าซั่น เพราะว่ามาอยู่ดนเนาะพี่น้อง มาอยู่นี่ฮอดวันที่ 18 มกราพุ้นละจ้ะ ห้องพักเพิ่นก็ใหม่ดีอยู่จ้ะพี่น้อง แล้วก็สะอาดสะอ้านดีจ้ะ ว่าแต่นักท่องเที่ยวบ่หลายช่วงนี้ เข้ามาในที่พักนี่ก็มีคนเข้ามาพักอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง ก็หลายห้องอยู่จ้ะ นักท่องเที่ยวนี่มาพักอยู่นี่หลายห้องอยู่จ้ะ เบิ่งบรรยากาศข้างหลังเพิ่น มื้อใหม่ยายจิ๋วสิให้เบิ่งจ้ะ มื้อนี้อากาศบ่ดีเนาะจ้ะ ฝนตกริน เอาละจ้ะ ยายจิ๋วขอเก็บสัมภาระเข้าที่เข้าทางก่อนจ้ะ เอาเก็บข้าวเก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อยแล้วก็มาเตรียมหุงหาอาหารจ้ะพี่น้องจ้า ไปอยู่โรงแรม 4 มื้อบ่ได้กินอาหารบ้านเฮาเนาะจ้ะ เพราะว่าโรงแรมมันก็ห้องน้อยๆเนาะจ้ะ สิไปเฮ็ดอาหารในห้องเพิ่นมันก็บ่แม่นจ้ะ มันแคบ เฮามาพักอยู่แบบนี้มันก็เครื่องครัวอิหยังเพิ่นก็มีครบเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็สิได้เมนูต้มยำไก่จ้ะพี่น้อง เบิ่งยายจิ๋วหุงข้าว หุงข้าวหม้อนี่จ้ะ บ่ได้มีหม้อหุงข้าวเนาะจ้ะ ใหม่ๆก็หุงบ่เป็นดอกพี่น้องจ๋า เรียนรู้เอาจ้ะ เครื่องต้มยำก็ห่อมาจากนอร์เวย์พุ้นเด้จ้ะพี่น้องจ๋า เนี่ย บักพริกแห้ง แล้วก็อันข่าตะไคร้ ใบบักกูดแห้งจ้ะ ห่อมาจากนอร์เวย์จ้ะ อยู่นี่ก็คือว่าแล้วเนาะ เฮามาอยู่ชั่วคราว เฮาบ่ฮู้ว่าร้านเอเชียหรืออิหยังเพิ่นอยู่โซนใด สิขับรถหาก็บ่แม่นจ้ะ เตรียมความพร้อม เตรียมได้ก็ดีจ้ะ ใส่ลงไป เครื่องเทศบ้านเฮาหอมๆ ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะพี่น้อง หว่านลงไป ผักหอมก็บ่มีดอกจ้ะ ใส่เท่าที่มีเนาะจ้ะ มะเขือเทศ ใส่หอมแขก ใส่กระเทียมทุบลงไป อันใดมันสิหอม โยนลงไปจ้ะ ก่อนสิเข้าที่พักก็แวะไปซื้ออาหารการกินมาเตรียมไว้นี่จ้ะ น้ำปลานี่ก็เอามาจากนอร์เวย์พุ้นเด้จ้ะพี่น้องจ้า เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายจ้ะ ใส่น้ำปลา ใส่เกลือ ตอนท้ายก็สิบีบบักนาวใส่ ใส่ก้อนคนอร์ลงไปสองก้อนจ้ะ เพื่อความกลมกล่อมเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเมนูง่ายๆจ้ะ ต้มยำไก่แล้วก็สิผัดบรอกโคลีจ้ะ ผัดบรอกโคลีน้ำมันหอย หม้อเดือดแล้วก็โยนไก่ลงไปจ้ะ ไก่ก็สับอันบ่ละเอียดดอกพี่น้องจ๋า เพิ่นบ่มีอันมีดสับให้เฮาเนาะจ้ะ ยายจิ๋วก็ใช้มีดน้อยๆ มีดปอกผลไม้ยายจิ๋วนี่ล่ะจ้ะ ซอยเอาเนื้อไก่โยนลงทั้งกระดูกกระเดี่ยวเพิ่นพู้นล่ะจ้ะพี่น้อง มันสับบ่ได้เนาะ เฮ็ดจั่งใด ดัดแปลงไปจ้ะ ปิดฝาไว้รอหม้อเดือด ระหว่างนี้ก็เตรียมมันหั่นผักไว้เตรียมผัดจ้ะ หอมห่วยๆ อยู่เด้อล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า ว่าแต่เครื่องหอมบ่ครบหลาย ปิดฝาให้รอเดือดก่อนจักหน่อยจ้ะ เป็นอันได้ที่ เตรียมสับกระเทียม เฮ็ดผัดผักต่อจ้ะ รอสักพักน้ำก็เดือดแล้วจ้ะ หม้อเดือดแล้ว เป็นอันได้ที่ตักเสิร์ฟจ้ะพี่น้อง ตอนนี้บ่ทันปรุงอันบักนาวเนาะจ้ะ ไว้รอบีบบักนาวใส่ทีหลังจ้ะ หอมห่วยๆ จ้ะพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วจ้า ต้มยำไก่ยายจิ๋ว เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะเตรียมตัวผัดบรอกโคลีจ้ะ ผัดบรอกโคลีน้ำมันหอย เนื้อสัตว์บ่ได้ใส่เด้อจ้ะพี่น้อง บ่มักจ้ะ บ้านนี้บ่มักเนื้อสัตว์ ไปกินข้างนอกหลาย กินแต่เนื้อสัตว์หลายก็บ่ดีจ้ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดกินเองไคแหน่ เฮาได้กินผัก ก้านมันนี่บ่ถิ่มเด้อจ้ะ ยายจิ๋วสิเอาไว้ตำบักหุ่ง ตำแทนบักหุ่งจ้ะ มื้อใหม่สิพาตำสู่เบิ่ง ตำแบบบ่มีครกนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ดัดแปลงเอาเนาะจ้ะ ชีวิตเมืองนอกเนาะ มาพักชั่วคราว เครื่องครัวก็สิบ่ครบปานใด นี่จ้ะ บรอกโคลี หัวน้อยหนึ่งจ้ะ ใส่แต่ส่วนดอกมันเนาะจ้ะ กินง่ายอยู่ง่ายจ้ะ ฝรั่งบ้านนี้พากินหยังก็กิน เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายจ้ะ น้ำมันหอย น้ำมันหอยก็เป็นอันสูตรของทางร้านซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปแถวนี้ล่ะจ้ะ บ่แม่นของทางไทยเฮาเนาะจ้ะ แล้วก็สิเป็นซีอิ๊วขาว ก็บ่แม่นของไทยเฮาดอกจ้ะพี่น้อง ใส่ไปมีหยังก็ใส่ไปจ้ะ คิดว่าอันใดสิแซ่บ โยนลงไปจ้ะ นี่ก็สิเป็นพริกไทยป่นจ้ะ หยอดน้ำจักหน่อย บ่ให้มันแห้งเนาะ เสร็จแล้วก็ผัดต่อจ้ะ ให้ผักเพิ่นสิสุกได้จักหน่อยเนาะจ้ะ แต่ว่าบ่ต้องผัดจนเละเด้อพี่น้องจ้า แล้วแต่ผู้มักเนาะ ยายจิ๋วมักแบบบ่เละจ้ะ โคเลโคเลให้เข้ากันพอส่ำหนึ่งนี่จ้ะพี่น้อง เป็นอันเรียบร้อยจ้ะ หอมห่วยๆ คือกันล่ะจ้ะนี่ ถึงบ่ได้ใส่เนื้อสัตว์ก็หอมห่วยๆ เป็นตาแซ่บอยู่จ้ะพี่น้องจ้า เสร็จแล้วจ้า ตักเสิร์ฟกันจ้า นี่ละจ้า เมนูอาหารแลงของยายจิ๋วจ้ะ คุณสามีก็กินเมนูเดียวกันนี่ล่ะจ้ะ บ่ได้แบ่งแยก แต่ว่าสิ่งที่เพิ่นขาดบ่ได้ เพิ่นก็มักกินขนมปังเนาะจ้ะ เฮามีข้าวให้ปานใดเพิ่นก็กินขนมปังเด้พี่น้อง คือว่าล่ะเนาะ ก็คือเฮานี่ล่ะ ถ้าเฮากินขนมปังเฮาก็บ่อุ่นท้อง เพิ่นกินข้าวเพิ่นก็สิมีอาการคือเฮานี่ล่ะจ้ะ นี่เบิ่งเพิ่นก็กัดขนมปังไปนำ กินข้าวไปนำเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ไคอยู่ดอก ลาวกินง่ายจ้ะ สิไปกินข้างนอกมันก็บ่มีร้านอาหารไทยเนาะจ้ะแถวนี้ อยากหยังก็ต้องเฮ็ดกินเองจ้ะ เอาล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า ยายจิ๋วขอตัวกินข้าวแลงก่อนจ้ะ ไว้มื้อใหม่อากาศดีๆ สิพาไปเลาะข้างนอกจ้ะพี่น้องจ๋า ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า